สนใจจะมาดูรถครอบครัวค่ะ มีแนะนำไหมคะ
ต้องคันนี้เลยครับ นิสสัน Kicks e-Power เป็นรถครอบครัวที่ประหยัดน้ำมัน
ว้าว ที่นั่งสบาย แอร์เย็นฉ่ำมาก
ตอนนี้มีแคมเปญสุดพิเศษ ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามเก้า
อู้แคมเปญน่าสนใจมากเลย และถ้าจองวันนี้ล่ะ ได้อะไรบ้าง
ของแถมเรามีให้ครบทั้งประกันภัยชั้นหนึ่ง จดทะเบียน พรบ ฟิล์ม ผ้ายาง กรอบป้าย และพิเศษมากไปกว่านั้นนะครับบูมมีเซฟนาน ห้า ปี ลูกค้านำรถมาเข้าศูนย์เช็คระยะ ฟรีทั้งค่าแรงช่างทั้งของเหลวนาน ห้า ปี และพิเศษมากไปกว่านั้น บูมมีเป๋านิสสัน Kicks มูลค่า หกร้อยห้าสิบ บาท ให้ลูกค้าด้วยครับ
แคมเปญถูกใจงั้นจองพร้อมออกรถเลยค่ะ